วันนี้ไม่กล้าแดงนี่ บีตูดติดๆเลยครับ จวดเหลือเกินเสียอัน สงสัย ถ่ายน้ำมันเครื่องมาดีครับ <laughs> ไม่รู้น้ำมันเครื่องคนหรือน้ำมันเครื่องรถ โอ้โห
เสียงเนี่ย
เสียงกระบอก
เป็นตาย้าน
เป้าหมายใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว เสียนมบอกงานนอกรออยู่ งานนอกก็คือ งานรับเหมาถมที่นะครับ งานชาวบ้านข้างนอก นอกเหนือจากงานจุดนี้จุดใหญ่ๆของโรงงานน้ำตาลนะ นู่นอีกคันมาจอดรอแล้วครับ โอ้จวดเหลือเกิน คุณพ่อยอด ของใหม่นี่ไวเหลือเกินนะครับจวดเหลือเกินของใหม่ นี่ จอดรอแล้ว จวดเข้าไป ใกล้จะได้เวลาพักนะครับ ได้เวลาพักแล้วหรือว่าเลยเวลาแล้วไม่รู้ เลยเวลาไปวุ่น
เลยแล้ว
โอ้เลยแล้วบ่โอ้หิวข้าวบ่
หิว
ท้องท้องหิวข้าวบ่
บ่
หิวหยัง
หิวแนวอื่น
แม่นหยังได้แนวอื่น
หมากอร่อย
หมากอร่อยเฮ้ยหมากอร่อยเป็นไงล่ะเฒ่า
เป็นจั่งซี้เป็นจั่งซี้
โอ้หมากอร่อยไงสิเลยติ
เออ
โอ้โต
ว่าจะได้กินหมากอร่อยบ่ได้กินข้าวก็ได้
มัน หมากอร่อยนี่มันเกิดอยู่ไส
ฮะ
มันเกิดอยู่น้ำเอียง
เกิดกับต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มันบ่มีราก
บ่อุ้ยหมากอร่อยมันออกลูกออกหยังบ่
ออกแล้ว
คันกินไปได้หลายมันเป็นจังได
หม้องมันน่ะกินถึงหม้องมันก็ออกแม่แพร่ลูกแล้ว
ออกแม่แพ้ลูกอีก
เออ
โอ้ หมากอร่อยว่าสันว่า มันเป็นยาวๆบ่เท่า
หือ
มันมีขนมีหยังบ่
<laughs>
หมากอร่อย
หมากอร่อยบ่แม่นชนิดน้ำบ่แม่นชนิดผงเป็นชนิดไม้แก่นขอหลอ
เฮ้ย
เว้าให้แต่เดี๋ยวผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นจะ
ชนิด
อีนางนี่ เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปเบิ่ง
โอ้ได้เลย
สิพาไปสัมผัส
พาไปสัมผัสหมากอร่อย เสร็จแล้ว คือบ่มีรถมา ข้าแต่บอกหมากอร่อย รถหายเบิดเลยบัดนี้ เขาหายไปไหนกันหมด ที่แน่ๆก็ สองคันล่ะที่จอเห็น อีกสองก็น่าจะวิ่งสวนเลนอยู่แถวๆนี้นะครับ วิ่งกันอยู่ห้าคัน นู่นครับเสียอันก็ตามตูดมาติดๆ หนุ่มเต๋ออ่านี่หนุ่มเต๋อโผล่มาแล้ว ยอดขุนทรัพย์ จอดหรือยังเอ่ย ถ้าแมคโครไม่ขยับแสดงว่า โอ้จอดแล้วครับ เขาจอดกันแล้ว เราก็จอดมันอยู่ตรงนี้แหละ พักเที่ยงนะครับพักเที่ยงแล้ว แมคโครนี่ปักปุ้งกี่แล้วรู้เลย แสดงว่าพี่ต้นนี่ไปกับหนุ่มเต๋อ ปลาเท้าเฮา กินข้าวกินน้ำเท้า ไว้เจอกันใหม่ครับ